มิสเตอร์โรลันด์ โฟเกอร์ ประธานบริหาร บริษัท เมอร์เซเดส-เบนซ์ ประเทศไทยจำกัด แถลงข่าวไฮไลท์รถรุ่นใหม่จาก เมอร์เซเดส-เบนซ์ ที่จะพบตัวจริงในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบเก้า Motor Expo สองพันยี่สิบสอง เน้นยานยนต์ระดับ Ultra Luxury เริ่มด้วย อี คิว เอส ห้าร้อย โฟร์เมติก เอ เอ็ม จี Premium ยานยนต์พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ รุ่นประกอบในไทยคันแรก
สามารถที่จะเพลิดเพลินกับรถยนต์ Mercedes Maybach ของเราได้ที่ Authorized Dealer ทั้งสี่แห่ง
ขุมพลังจากมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวให้กำลังสูงสุด สี่ร้อยสี่สิบเก้า
ในประเทศไทย
แรงม้า สามารถวิ่งได้ไกลสูงสุด สี่ร้อยสอง กิโลเมตร ต่อการชาร์จแบตเตอรี่จนเต็ม หนึ่ง ครั้ง ราคาจำหน่าย เจ็ดล้านเก้าแสน บาท พร้อมด้วย Mercedes เอ เอ็ม จี เอส แอล สี่สิบสาม รถยนต์สปอร์ตขุมพลังแรง สามร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า ราคา สิบเอ็ดล้านเจ็ดแสน บาท และตบท้ายด้วย Mercedes Maybach
ของเราทุกคนนะคะมีการทำงานแบบใส่ใจ
ยนตรกรรมระดับ Ultra Luxury โดยไทยจะเป็นหนึ่งในสองประเทศแรกในโลกต่อจากประเทศจีนที่เปิดจำหน่ายในราคาเริ่มต้นที่ สิบแปดล้านสามแสน บาท